ล่าสุดที่พวกเราพูดถึง Cyberpunk 2077 มันอาจจะไม่ได้ต่างจากตอนที่ออกมาช่วงแรก มันดีขึ้นแหละ อะไรที่มันเสีย อะไรที่มันบั๊ก มันก็ได้รับการแก้ไขไปเยอะแล้ว แต่โดยแกนหลักมันก็ยังเป็นเกมเดิมที่ค่อนข้างจะธรรมดาไปนิด ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่ใช่สุดยอดเกมอย่างที่พวกเราคาดหวัง แต่ในวันนี้หลังจากการอัปเดตเวอร์ชัน 2.0 พร้อมกับการปล่อย DLC เนื้อเรื่อง Phantom Liberty จากความรู้สึกผมว่าเนี่ยแหละ คือเกมที่มันควรจะออกมาตั้งแต่แรก ถ้านี่คือประสบการณ์แรกที่เราได้จับตั้งแต่ธันวาปี 2020 ผมว่ากระแสเกมนี้น่าจะดีกว่านี้เยอะเลย มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ลองมาดูกันในวิดีโอตัวนี้ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นหน้าเก่าที่เคยเล่นจบไปแล้ว หรือว่าเล่นไม่จบดองทิ้งไว้ ผมแนะนำเลยว่าเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ โอเค ก็เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนอยากจะทำแบบนั้น เกมมันก็ไม่ใช่สั้นๆ จะให้เล่นตั้งแต่แรกก็ขี้เกียจแล้ว ซึ่งจริงๆ มันไม่ต้องก็ได้ ใช้ save เดิมเล่นต่อก็ยัง work แต่ที่ผมแนะนำเพราะว่าในเวอร์ชันนี้มันมีการดัดแปลง gameplay จนเกือบจะเป็นคนละเกม เพราะงั้นพวกไอเทม พวก skill ที่คุณเคยใช้มาก่อน มันอาจจะไม่ work แล้วก็ไม่ถนัดอย่างที่คุณเคยเล่น อย่างแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือในเวอร์ชันนี้ ของแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมแทบไม่มีผลกับค่าสถิติ จะมีเสื้อผ้าบางชิ้นที่แบบพิเศษจริงๆ มีโบนัสแถมให้นิดนึง แต่ว่าตัวละครของเราจะเก่งขนาดไหน ขึ้นอยู่กับการดัดแปลงร่างกาย อวัยวะไซเบอร์จะเป็นตัวกำหนดค่าพลังเกราะ ค่าพลังต้านทาน และก็โบนัสของความสามารถ ชิ้นส่วนแต่ละแบบจะเน้นสไตล์ไม่เหมือนกัน บางอันเน้นลอบเร้น บางอันเน้นบวก บางอันก็ช่วยให้เราใช้อุปกรณ์ได้เยอะขึ้น ซึ่งก็อยู่ที่เราอยากจะเล่นสไตล์ไหน แต่เราจะใส่ของตามใจไม่ได้แล้ว นอกจากค่า attribute ที่จำเป็นสำหรับไอเทมแต่ละแบบ ในเวอร์ชันนี้มันจะมีระดับ Cyberware Capacity ความจุสูงสุดที่คุณสามารถใส่อวัยวะไซเบอร์ มันจะเป็นหลอดสีเหลืองด้านซ้ายเวลาที่คุณไปใช้บริการ Ripperdoc ถ้ามันเต็มเมื่อไหร่ ต่อให้เรามีตังค์ต่อให้เรามี attribute สูงพอ คุณก็ใส่ได้ตามความจุที่มี คุณสามารถเพิ่มความจุด้วยการอัปเกรด skill ในสาย Technical Ability แต่ถ้าไม่พอจริงๆ คุณอาจจะต้องเลือก อะไรใช้บ่อย อะไรสำคัญกว่า ดึงอันที่มันไม่จำเป็นออกแล้วใส่อันที่คุ้ม ส่วนหลอดสีฟ้าทางขวาก็จะเป็นหลอดที่บอกว่าค่าเกราะทั้งหมดของคุณสูงขนาดไหน รวมจากทุกไอเทมที่คุณใส่ในร่างกาย เอาแค่ตรงเนี้ยผมว่าเราก็ควร new game แต่แรก เพราะว่าเสื้อผ้าที่คุณแต่งมาจาก save ก่อน มันจะกลายเป็นของไร้ประโยชน์ อวัยวะไซเบอร์ก็อาจจะไม่ให้ผลอย่างที่เราเคยใช้ ฝืนเล่นไปอาจจะรู้สึกไม่ค่อยถนัด มาลองฝึกเล่นใหม่แต่แรกจะดีที่สุดสำหรับคนมีเวลานะ ระบบ skill โอ้แม่เจ้า โละใหม่ยกแผง หลายอันยังใช้โลโก้เดิม แต่ว่าเอฟเฟกของมันเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่อง คราวนี้ค่า attribute ที่เราอัปเกรดในแต่ละหมวด มันไม่ได้ให้โบนัสอย่างเดียว มันจะเป็นการปลดล็อก skill ในแต่ละขั้น อย่างพอเราอัปเกรดถึงขั้นที่ 10 เราจะได้สิทธิ์ในการปลด skill ขั้น Pro พออัพถึงขั้น 15 ก็จะกลายเป็นขั้น Phenom ขั้น 20 ก็จะเป็น skill ระดับ Legend ระดับตำนาน ถ้าคุณโหลด save เก่ามาเล่น บรรดา Attribute ที่เราอัพไปแล้วจะอยู่เหมือนเดิม แต่พวก Perk Point จะถูก reset ให้คุณถอดใส่ได้ตามใจชอบ คุณจะใส่คุณจะถอดจากอะไรแล้วแต่เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายในการ refund ส่วนแต้ม Attribute คุณจะ refund หรือไม่ refund ก็ได้ แต่ในอัปเดตนี้เลเวลสูงสุดไม่ได้อยู่ที่ 50 แล้ว สุดที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังเล่นไม่ถึง แต่ก็ต้องเยอะแหละ เพราะว่า skill มันเยอะมาก ความสามารถบางอย่างจะทำให้เกมเปลี่ยนไปเลย อย่างสาย Reflex มันจะมีท่าพุ่งตัวที่จะมาแทนการฉากหลบ หลบแบบก้าวเดียวเหมือนเมื่อก่อน ล้าสมัยไปแล้ว คราวนี้คุณจะพุ่งอย่างกับพระเอก Doom Eternal พอปลดไปถึงขั้น Phenom คุณ dash กลางอากาศได้ด้วย อาวุธสายประชิดก็มี skill ใหม่ อย่างถ้าใครชอบอาวุธหนัก มีท่าพุ่งเข้าไปชนปลิว หรือว่าโดดขึ้นฟ้าเอาค้อนทุบพื้นศัตรูรอบตัวปลิวหมด ใครชอบเล่นดาบก็ผสมกับท่าพุ่งตัว แถมมี skill ในการปัดกระสุนด้วยดาบ กลายเป็นเกนจิเฉยเลย และอย่างสาย Intelligence ที่เมื่อก่อนจะเป็นการแฮ็กปล่อยพลังใส่ศัตรูอย่างเดียว คราวนี้คุณจะเล่นเป็นสายแฮ็กผสมบู๊ก็ยังได้ เราจะมีความสามารถใหม่นั่นคือ Overclock เวลากดใช้พลังชีวิตของเราจะกลายเป็นแรม นั่นคือเราสามารถปล่อยพลังแฮ็กเกินระดับที่แรมปกติจะทำได้ แลกกับการเสียพลังชีวิต คล้ายๆกับการกรีดเลือดให้เป็น mana ในเกม RPG แต่นอกจากการแฮ็กเรายังมี skill สำหรับสายปืน Smart Weapon ที่ยิ่งอัพเยอะกระสุนก็ยิ่งเลี้ยวไปโดนเยอะ และใน skill ระดับ Legend จังหวะที่เรา Overclock มันจะทำให้ Smart Weapon กลายเป็น Aimbot เดินสาดแบบไม่ต้องเล็ง คือถึงจะเป็นสาย INT ที่เหมือนจะเน้นเวท แต่ก็บู๊เก่งไม่แพ้สายอื่น ที่ผมว่าไปเนี่ยผมไม่ได้ลองหมดทุกสายนะครับ ไม่มีเวลาเล่นทุกอัน แต่ทุก skill ใหม่มันดูน่าเล่น แล้วก็ดูตื่นตาตื่นใจกว่าเดิมเยอะ และในเวอร์ชันนี้เราขับรถพร้อมกับยิงปืนได้ด้วย คล้ายๆกับ GTA 5 เลย แต่เป็นการยิงแบบมีความเป็น RPG แทรกเข้ามานิดนึง ถ้าเราชักปืนยิงแบบไม่เล็ง เกมจะใช้วิธีเล็งแบบ auto เราจะยิงแม่นขนาดไหนก็อยู่ที่ค่า attribute ที่เสริมกับปืนแนวนั้น แต่ถ้าเรากดคลิกขวาเล็ง มันจะเป็นการเล็งแบบ manual เล็งเองแบบ GTA และพวกรถที่มีอาวุธในตัว ถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมามันติดเอาไว้เท่อย่างเดียว ตอนนี้เรายิงได้จริงๆ สาดกระสุนเป็นรถเจมส์บอนด์เลย skill ในแต่ละสายก็จะมีบางอันที่ช่วยในการต่อสู้บนรถ และที่ผมชอบที่สุดเลยคือเราสามารถแฮ็กรถ คล้ายๆกับในเกม Watch Dogs สั่งให้ระเบิดทำลายตัวเองยังได้ แต่คุณเก่งขึ้นฝ่ายเดียวก็ไม่สนุก อุปสรรคในเมือง Night City ก็โหดตามเหมือนกัน คุณจะได้เจอการปรับ balance ที่อาจจะทำให้คนเล่นหน้าเก่าไปไม่เป็น ไม่ต้องใครที่ไหนผมเองเนี่ยแหละ ในเวอร์ชันแรกผมเล่นสาย hack ที่ยอมรับเลยว่าโกงโคตร มองเฉยๆก็ตายยกฐาน มารอบนี้ทำไม่ได้แล้ว พลัง Quick Hack แต่ละแบบมันจะมีคำว่า traceable ที่หมายความว่าศัตรูตามตัวเราได้ พอเราปล่อยพลังใส่ศัตรู หลอดการค้นหาก็จะเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเรากดพลังเยอะ หลอดการค้นหาก็ยิ่งเต็มเร็ว พอหลอดเต็มศัตรูก็จะรู้ตำแหน่ง แล้วก็วิ่งมารุมยิง แต่ก็ใช่ว่าเราจะทำแบบเดิมไม่ได้ แค่ว่ามันจะมีราคาที่ต้องจ่ายสูงขึ้น ไม่อยากโดนตามตัวใช่ไหม งั้นคุณต้องปลด skill ที่จะ reset หลอดการค้นหา หลังจากที่คุณ take down ศัตรูจากข้างหลัง นั่นคือเราต้องเล่นผสมกันทั้งการ stealth เข้าประชิด กับการสั่งตายจากระยะไกล หรือก็มี Quick Hack บางอันที่ไม่มีคำว่า traceable อย่างอันนี้ System Collapse แพงมากกว่าจะหามาใช้ได้ แต่อันนี้คือใครโดนเข้าไปสลบทันที ต่อให้เป็นศัตรูเลเวลสูง แต่การใช้พลังอันนี้มันใช้แรมสูงประมาณ 3 เท่า Quick Hack อันอื่นใช้แรม 7 หรือว่า 10 System Collapse ล่อไป 30 เพราะงั้นคุณจะ cooldown นานมาก หรือคุณจะใช้วิธี Overclock กรีดเลือดตัวเองเพื่อแฮกศัตรู คือมันไม่ปล่อยให้คุณเทพเกินเหตุ ถ้าอยากจะเทพคุณต้องสร้างสรรค์วิธีเล่นนิดหนึ่ง การต่อสู้ก็ท้าทายกว่าเดิม พูดตามตรงระบบ AI กับ Animation มันอาจจะไม่ได้ดีกว่าเดิมมาก แต่การยิงอย่างเดียวอาจจะไม่พอเหมือนเมื่อก่อน ศัตรูในเวอร์ชันนี้จะรู้จักการ heal ถ้าคุณปิดเกมไม่เร็วเอาศัตรูลงไม่ได้ มันอาจจะวิ่งไป take cover แล้วก็ heal ตัวเองทำให้เราต้องสู้กันนานขึ้น ศัตรูที่มีพลัง Kerensnikov เคลื่อนไหวรวดเร็ว หลบกระสุนเป็นสายลับ The Matrix ยิงตรงๆ มันหลบได้หมดทำให้คุณต้องใช้วิธีอื่น อย่างแบบใช้ Quick Hack ป่วนระบบ Cyberware แล้วค่อยยิงซ้ำศัตรูที่เข้าประชิดอาจจะดูโง่ แต่มันก็อันตรายมาก คุณต้องมีอะไรสักอย่างในการตัดทางศัตรูแต่ละแบบ ไม่เหมือนกับเวอร์ชันแรกที่แบบลูกซอง auto ยัดใส่หน้า คือคำตอบของทุกอย่าง มารอบนี้รัวหมดแม็กมันก็อาจจะยังไม่ตาย ระบบการเล่นก็เปลี่ยนแบบเกือบจะตั้งตัวไม่ทัน ตอนจับครั้งแรกผมก็งงว่า เอ๊ะทำไมคราวนี้ เวลาวิ่งไม่เสีย stamina วิ่งได้เรื่อยๆเลย พอสู้กันผมก็ถึงเข้าใจ เพราะว่า stamina ของเวอร์ชันนี้มันกลายเป็นทรัพยากรที่เหมือนกับในเกม Souls การยิงอาวุธปืนจะใช้ stamina แล้ว รัวหมดแม็ก stamina ก็หมดด้วย จังหวะที่ stamina หมดคุณจะพุ่งตัวหลบไม่ได้ ตั้งการ์ดไม่ได้ กลายเป็นเป้านิ่งชั่วคราวทำให้ stamina มีความสำคัญยิ่งกว่าในเวอร์ชันที่แล้ว ต่อให้คุณเล่นแบบเกมยิง Take Cover ลอบยิงแบบ Call of Duty เดี๋ยวคุณก็จะเจอศัตรูที่ใช้เทคนิคไล่ให้คุณขยับ อย่างไอ้พวกที่มันเข้ามาไล่ฟันประชิด คุณก็ต้องฉากหลบหรือไม่ก็ตั้งการ์ดที่ก็แน่นอนว่ามันใช้ stamina หรือเจอคนปาระเบิดไล่ เจอคนหลบใช้ Quick Hack ที่คุณต้องตามไปยิงมาให้ทัน การหลบยิงก็เป็นวิธีหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องขยับอยู่ดี และคุณก็ต้องใช้ stamina แถมในเวอร์ชันนี้เราจะมีระบบ mitigation หรือว่าการลดโอกาสที่คุณจะถูกยิง ยิ่งคุณเคลื่อนไหว วิ่งกระโดด dash สไลด์ โอกาสจะโดนยิงก็ยิ่งน้อย และจะดียิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าเรามี skill ช่วยในเรื่องของ mitigation ซึ่งการจะทำอะไรแบบนี้ก็อยู่ที่ว่า stamina มีพอหรือเปล่า พวกของเติมพลังระเบิดอุปกรณ์ มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเราพกมาเป็น 10 10 อัน สแปมเข้าไป สูบยาปาระเบิด ใช้แบบไม่ต้องคิด คราวนี้มันจะมี limit คุณไม่ต้องเก็บเพิ่ม แต่มันจะมี cooldown ใช้มากไปไม่เผื่อจังหวะ recharge ก็ซวย แถมฟังก์ชันบางอย่างคุณไม่สามารถทำระหว่างการต่อสู้ จะแบบเปิด Inventory โดบยาเพิ่มพลังชีวิต เพิ่มแรม เพิ่ม stamina คุณทำได้เฉพาะก่อนการต่อสู้ เริ่ม combat ไปแล้วมาโดบยาไม่ได้ สำหรับผมนี่คือ Cyberpunk อย่างที่ผมเข้าใจว่ามันจะเป็นตอนแรก ในช่วงแรกที่เกมออก เกมการเล่นมันก็ให้อารมณ์แบบ Far Cry ในเมือง ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นเกม Action RPG ที่ลงตัวทั้งความ RPG และก็ความ Action คุณจะเล่นสายไหนก็ได้ สายปืน สายดาบ สาย hack สายลอบเร้น ทุกคลาสเทพได้หมด แต่คุณก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เอาไว้ตัดทางศัตรู อารมณ์เหมือนกับมีของที่ศัตรูแพ้ธาตุ และทุกสาย attribute ก็มีความสำคัญ อย่างเมื่อก่อนผมก็ไม่สนใจสาย tech เลย อัพเอาไว้เพื่อเปิดประตูอย่างเดียวไม่อัพ skill มารอบนี้ผมต้องสนบ้างแล้ว เพราะมันเกี่ยวข้องกับอวัยวะไซเบอร์ และอวัยวะไซเบอร์ก็เป็นตัวกำหนดว่าตัวละครของเราจะอึดแค่ไหน เป็นการใส่ชุดเกราะในบริบทของ Cyberpunk คือถ้าใครยังไม่รู้นะครับ จริงๆแล้ว Cyberpunk ต้นฉบับมันคือเกมกระดานแบบทอยลูกเต๋า ซึ่งในเวอร์ชันแรกมันดูเป็นการตีความที่ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเลย เป็นระบบ RPG แบบเด็ดดาด แต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว เนี่ยแหละคือสิ่งที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรก และไม่พอ คราวนี้มันจะมีบรรยากาศที่คล้ายกับ GTA ระบบตำรวจจะกลายมาเป็นระบบที่คล้ายกับของ GTA 5 เวลาที่เราทำผิดกฎหมาย Wanted Level ก็จะเริ่มขึ้น จาก 1 ดาวไปจนถึง 5 ดาว ตำรวจจะตามล่าเราแบบ GTA เลย ขับรถไล่ตาม ขับมาจอดแล้วก็ค่อยลงมายิง ไม่ได้อยู่ๆ spawn มาข้างตัว การหลบหนีก็ใช้วิธีเดียวกัน หาทางหนีให้พ้นสายตาแล้วรอเวลาจนกว่าดาวจะหาย ยิ่งดาวเยอะยิ่งเราก่อเรื่อง ตำรวจก็จะเริ่มมาเยอะ มีการตั้งด่าน มีการสกัดจับ ใช้รถหนักไล่บี้เราจนยับ และถ้าคุณยังไม่หยุดก่อเรื่อง คุณจะได้เจอกับ Max Tac สุดยอดตำรวจที่มาเพื่อจัดการ Cyber Psycho จากที่เห็นแค่ใน trailer จากที่เห็นแค่ในเกมบางช่วง คราวนี้ Max Tac มีตัวตนจริงๆ โดดลงมา 5 คนเป็นศัตรูระดับบอสทุกตัว มีทุกแนวเลย ปืนหนัก สาย hack สายเข้าประชิด แต่ยังไม่ต้องเจอ Max Tac ก็ได้ ผมเล่นแบบ Very Hard เจอแค่ตำรวจธรรมดาก็จะตายอยู่แล้ว รายละเอียดบางอย่างเขาก็เพิ่มเข้ามาเพื่อให้เมืองดูมีชีวิตมากขึ้น อย่างที่ผมเคยบ่นในรีวิวว่าตู้เกมเต็มเมืองเลย แต่เล่นไม่ได้ รอบนี้เล่นได้แล้วครับ ถึงจะเล่นไม่ได้ทุกเกม แต่ก็มีอะไรให้ทำมากกว่าที่คิด ขับรถไปจอดข้างทางประชาชนรู้จักเบี่ยงหลบ ไม่ได้จอดติดกันเป็นหางว่าว การเดินทางในเมืองเราอาจจะได้เจอเหตุการณ์สุ่ม มีการเจอแก๊งขับรถยิงกัน คือมันก็มีหลายส่วนที่เป็นสคริปต์เดิม แต่บางจุดก็ไม่ใช่แล้ว แต่ก็นะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะเอาไปเทียบกับ Red Dead Redemption 2 มันก็ยังไม่ใช่ขนาดนั้น และเอาจริงๆผมว่ารายละเอียดของเกม Open World ผมว่าเราอย่าเอาไปเทียบกับเกม Rockstar เลย ทีมนั้นเขาเทพไปอีกระดับแล้ว แต่สำหรับ Cyberpunk ความรู้สึกผมตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนมีม Avenger ภาค 2 เนี่ยเหรอ Cyberpunk เนี่ยแหละ Cyberpunk ที่ควรจะเป็น อย่างนี้ก็ไม่เลวเลยนะ
This is Shield?
This is what S.H.I.E.L.D.'s supposed to be.
This is not so bad.
และในการกลับมาเล่นครั้งนี้ ผมไม่ได้กลับมาเล่นแบบธรรมดา ผมได้เล่นในรูปแบบที่ดีที่สุดเท่าที่เกมนี้จะเป็นไปได้ นั่นคือการเล่นด้วยการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX รุ่น 40 อย่างที่รู้กันว่า Cyberpunk มันเป็นเกมที่แบบภาพโคตรสวย เอาแค่ตอนเปิดตัวก็ทึ่งแล้ว แต่เราสามารถทำให้มันสวยขึ้นได้อีกด้วยเทคโนโลยี Ray Tracing ที่ทำให้แสงเงากับภาพสะท้อนดูสมจริง และในช่วงที่ผ่านมาเขาก็ทำให้มันโหดขึ้นไปอีก ด้วยเทคนิค Path Tracing จากที่ตอนแรกระบบแสง Ray Tracing จะเป็นแบบล็อกเฉพาะตามจุด ไม่ได้เป็นอย่างนั้นกับทุกแสง แต่พอเป็น Path Tracing แทบทุกแสงในเกมนี้จะมีการตอบสนองแบบ Ray Tracing ทั้งไฟหน้ารถ ไฟถนน แสงอาทิตย์ มันจะมีการสะท้อนจากพื้นผิว แสงแดดกระทบพื้นถนนก็จะมีการสะท้อนใส่อาคารรอบๆทำให้ฉากเมืองที่ดูสวยอยู่แล้วยิ่งสมจริงเข้าไปอีก แต่ในอัปเดตรอบนี้เขาก็ยังไม่หยุด มีการปล่อยของใหม่มาอีกสำหรับแฟนๆ ที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 40 นั่นก็คือ DLSS 3.5 เทคนิคใหม่ที่มากับเวอร์ชันนี้ก็คือ Ray Reconstruction สำหรับคนที่ใช้ DLSS มาก่อน บางคนอาจจะสังเกตได้ว่า DLSS จะมีปัญหาในการชดเชยคุณภาพทำให้ขอบเบลอบ้างทำให้รายละเอียดบางจุดดูต่ำเกินไปบ้าง Ray Reconstruction ถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลย อันนี้เราลองเปิดเทียบให้ดู สังเกตได้เลยว่าภาพสะท้อนของ Ray Reconstruction จะดูชัดขึ้นจริงๆ ไม่ได้มาแบบมัวๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แถมมันช่วยลดปัญหา Ghosting Effect ที่เราจะเห็นภาพลางๆของวัตถุเคลื่อนที่ ในแบบของ Ray Reconstruction หายไปหมดเลย ยิ่งตรงถนนเปียกนี่ผมชอบมาก เล่นช่วงแรกถนนมัวตลอด แต่รอบนี้คือชัดเหมือนไม่ได้เปิด DLSS และทีเด็ดอีกอย่างสำหรับคนที่ใช้ NVIDIA GeForce RTX 40 นั่นก็คือ Frame Generation ถ้า DLSS รุ่นก่อนจะช่วยเราได้ frame rate เพิ่มระดับหนึ่ง Frame Generation จะช่วยให้คุณได้ frame rate ประมาณ 3 เท่า ผมลองเทียบกับ RTX 3080 ตัวเก่า เปิด 4K เปิดกราฟิกสุด เปิด DLSS โอ้โห วิบากกรรมชีวิต ดันสุดก็ได้แค่นี้แหละครับ 40-30 เฟรม แต่พอเป็น NVIDIA GeForce RTX 4090 เปิด Frame Generation อัดกันไปถึง 100 เฟรม ตกมาต่ำสุดที่ 80 ย้ำอีกทีว่านี่คือภาพแบบ 4K กราฟิก Ultra พร้อมกับลูกเล่น Path Tracing ทั้งหมดนี่คือ Preset สุดโหดของ Cyberpunk 2077 ที่เรียกว่า Ray Tracing Overdrive จัดเต็มแสงสีด้วยเทคโนโลยี Path Tracing ชดเชยคุณภาพด้วยเทคนิค Ray Reconstruction และก็เร่ง frame rate ด้วย Frame Generation นี่คือโหมดที่อลังการที่สุดเท่าที่คุณจะเสพได้จากเกมนี้เลย พอผมได้กลับมาเล่นแบบนี้ สุดยอด <laughs> ขอยึดการ์ดจอไปเลยได้ไหมครับ ทีมงาน NVIDIA ซึ่งนี่คือประสบการณ์เฉพาะของคนที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX รุ่น 40 ใครอยากกลับมาเล่นเกมนี้แบบสวยที่สุด ลื่นที่สุด ได้ลองจัดมาสักที ผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอน